ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมท่านใดอยากจะโทรมาวันนี้ค่ะโทรมาได้นะคะเรายังคงเปิดสายอยู่ค่ะอาจารย์คะพูดคุยกันต่อค่ะเมื่อสักครู่อาจารย์พูดเปรียบเทียบสมัยในรัฐบาลประชาธิปัตย์
อ่า ครับ
กับตอนนี้อาจารย์เปรียบเทียบ
คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับมีโครงการใหญ่
ค่ะ ค่ะ
โครงการหนึ่งซึ่งเรียกว่าไทยเข้มแข็งนะครับมีการกู้เงินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นแบ่งออกเป็นสามก้อนในวงเงิน หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านนะครับ
ค่ะ
เป็นจำนวนเงินเยอะพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านมีอะไรบ้างก็คือไทยเข้มแข็งส่วนหนึ่งไปอยู่ในงบประมาณประจำปี
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยออกเป็นพรบเหมือนกับรอบนี้
ค่ะ
แล้วก็มีการออกพรกอีกสี่แสนล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือออกเป็นพรบสี่แสนล้านออกเป็นพรกสี่แสนล้าน
ค่ะ ค่ะ
ออกเป็นพรบเนี่ยไม่มีใครว่าอะไรนะฮะเพราะถือว่านั่นก็เหมือนกับที่เราทำสองล้านล้านเนี่ยนะครับไม่มีใครว่าอะไรเพราะถือว่ามันคืออำนาจและมันได้รับการยอมรับโดยการผ่านกระบวนการของรัฐสภามาแล้วนะครับว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและอื่นๆเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประเทศไทยเข้าสู่สภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโลกพอดี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ผ่านไปแต่ว่ามีคนตั้งคำถามกับตัวพรกหรือว่าพระราชกำหนดนะครับเพราะว่าเป็นวงเงินที่เท่ากับพรบและคณะรัฐมนตรีเซ็นผ่านไปเองก็มีคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
เนื้อหาวิธีการอธิบายนะครับว่านี่เป็นเงินกู้หรือไม่อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเหมือนกับพรบของรัฐบาลแต่
ค่ะ ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญบอกผ่าน นะครับเพราะว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนและเป็นประโยชน์อะไรก็ว่าไป
ค่ะ แล้วคราวนี้ไม่จำเป็นไม่เร่งด่วนเหรอคะอาจารย์
นะครับ คราวนี้เข้าใจว่าใช้ตัวกฎหมายเดียวกันนะครับก็คือตัวมาตราหนึ่งหกเก้า
อืม
หนึ่งเจ็ดศูนย์อะไรประมาณนี้แล้วบอกว่าไม่ผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องไม่แน่ใจนะครับด้วยความเคารพนะฮะยังไม่ได้อ่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คำวินิจฉัยของศาลเนี่ยแต่ผมเองก็สนใจนะครับอยากให้ท่านเนี่ยออกมา
อืม
อธิบายนะครับให้คลายความสงสัยนะครับว่าทำไมท่านถึงได้เปรียบเทียบทั้งสอง
ค่ะ ค่ะ
กรณีเนี่ยนะครับซึ่งมีหัวใจหลักๆเนี่ยใกล้เคียงกันซะด้วยซ้ำเนี่ยนะครับทำไมผลการตัดสินถึงออกมาไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยากให้ท่านช่วยอธิบายให้ประชาชนเนี่ยได้คลายความสงสัย
ใช่ค่ะ
พอสมควรนะครับเอาล่ะ
เพราะท่านตัดสินมามติเอกฉันท์เหลือเกินเก้าต่อศูนย์เมย์อ่านแล้วเมย์ก็ยังแบบ
ครับ
เกิดอะไรขึ้น
เข้าใจว่ามันมีเนื้อหาบางตัวซึ่งมันอาจจะขัดจริงๆมีปัญหาจริงๆนะครับแต่ก็เหมือนกันว่ากลับไปถามในกรณีพรรคประชาธิปัตย์ว่าทำไมทำได้
ค่ะ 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 ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดวันนี้โครงการลำน้ำและชายฝั่งยังไม่ทำเนี่ยถ้าเกิดน้ำท่วมขึ้นมาใครรับผิดชอบ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นใครช่วยเหลือประชาชนเหล่านั้น
ก็นั่นแหละครับ
เกษตรกรเหล่านั้นจะเป็นยังไงถูกไหมคะ
ก็นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่น่าเสียใจมากที่สุดก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเรามันควรจะออกมาได้จากศาลรัฐธรรมนูญในคราวนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครั้งก่อนๆเนี่ยท่านชอบทำก็คือการให้คำแนะนำ
ค่ะ
ทำไมรอบนี้ท่านไม่ให้คำแนะนำว่าถ้า
รอบนี้ท่านตัดสิน
ถ้าโครงการนี้มันมีประโยชน์นะครับแก่ประชาชนจริงๆแต่มีปัญหาหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้าเนี่ย ถ้า
ค่ะ
ไม่ใช่เพื่อประโยชน์แค่ของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับแต่รัฐบาลอื่นใครก็ตามที่เข้ามาควรจะทำยังไงในทัศนคติของท่านว่าเป็นการทำให้ถูกตรงตามรัฐธรรมนูญและควรจะรีบทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนสิ่งนี้ไม่ออกมาซึ่งทำให้ผมรู้สึกตะขิดตะขวงใจนิดนึงแล้วรอนะครับคำวินิจฉัยรวมซึ่งเข้าใจว่าออกมาแล้วเดี๋ยวจะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เร่งเข้าไปอ่านนะครับกับคำวินิจฉัยส่วนบุคคล
สัปดาห์หน้า ค่ะอาจารย์รับสายก่อนนะคะเดี๋ยวสัปดาห์
ครับ ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณวิสิตนะคะ อ่ะคุณวิสิตหลุดไม่เป็นไรค่ะคุณธนพลคะ
หลุดไปละ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณธนพลจากลำปางนะคะ
สิงห์บุรีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมครับผม
จากสิงห์บุรีครับ
คุณธน อ๋อธนพลสิงห์บุรีนะคะ
อ๋อครับผม
ใช่ครับ
ค่ะรับชมชัดเจนไหมคะสัญญาณ
ชัดเจนชัดเจนดีครับวันนี้ชัดเจนมากครับ
ครับ
ค่ะชัดเจนมากแล้วชัดเจนมากอย่างนี้มีความคิดเห็นยังไงที่ชัดเจนบ้างคะ
ผม ผมมีความคิดเห็นว่าผมอยากให้ศาลน่ะปกครองประเทศไปเลย
ค่ะ
โอเคครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าประชาธิปัตย์ทำมานะ
ค่ะ
อะไรศาลก็ตัดสินถูกหมดแหละ
ครับ
ค่ะ
คือมันพูดกันแล้วมันมันผมผมรู้สึกว่าผมเครียดกับการเมืองมากแล้วมันเป็นเป็นสิ่งอะไรที่น่าเบื่อคล้ายๆว่า
ครับ
อืม
ภาษาคนจะคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะพี่ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละผมไม่ผมก็อยากจะให้ว่า ไหนๆก็ให้ให้รัฐบาล อ่าประชาธิปัตย์ทำไปเลยให้
ค่ะ
ครับ
เขาเขาได้เป็นนะนะจะได้ประเทศเราได้เจริญสักทีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณฮะ
อันนี้คือระบายเลยนะคะโทรแบบว่า
ก็ ก็เป็นอยู่ก็ให้ศาลบริหารจัดการไปเลยอันนี้อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะฮะคือในต่างประเทศเนี่ยนะครับเมื่อมันมีคนที่มีอำนาจในการตัดสินมากขนาดนี้เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะต้องถูกตั้งคำถามนะครับว่า
ค่ะ
คุณพร้อมที่จะขับเคลื่อนเข้ามาบริหารไหม
ค่ะ
คือคนที่พร้อมที่จะตัดสินทุกอย่างว่าถูกผิดเนี่ยนะครับถึงเวลามารับแรงกดดัน
ค่ะ
ในแง่ของการบริหารจัดการได้หรือเปล่านี่เป็นคำถามที่ในบ้านเราไม่มีใครถามนะครับ
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่คนดงคนดีเวลามีเวทีของการพูดถึงการปฏิรูปเนี่ยจะมีคนมากันเต็มไปหมดเลย
ไม่ถาม แต่ไม่มีถามศาล
นะฮะแสดงความคิดเห็น
ค่ะ
ถามว่าคนเหล่านี้ทำไมคุณไม่เข้ามาในกระบวนการและดำเนินการทำเพื่อประเทศนะครับเพราะนั่นคือวิธีการเดียวซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยได้มาซึ่งอำนาจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะรับอีกสายก่อนนะคะอาจารย์เดี๋ยวไปต่อค่ะคุณพัชนีคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะจากกทมนะคะ
ค่ะ ก็ฟังศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็โอ้ย
โอ้ย
เสียใจจังเลย
โอ้ยเหรอคะโอ้ยเลย
ครับ
เสียใจมากๆเลย
ใช่ไหมคะ ค่ะ
นี่อยากจะฝากอาจารย์วิโรจน์ไว้นะคะ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งข้อเลย
ผม
อยากจะให้ตั้งกองทุนค่ะ
ครับ
รถไฟเพื่อชาติ รถไฟเพื่อชาติ
อ่ะ ครับผม
ให้พวกเราช่วยกันออก
อืม
ออกเงิน เสียสละเงิน
ค่ะ
คนที่
ค่ะ
อยู่ในประเทศเนี่ยเยอะนะคะ
ครับ
แล้ว
ค่ะ
ผม
คนที่เลือกรัฐบาลนี่ก็เยอะ ทุกคนเลือกเพราะว่าชอบนโยบาย
ค่ะ
ชอบนโยบายมากๆเลยอยากได้
ครับ
ดีใจเพราะว่าครั้งหนึ่งเคยไปนั่งรถไฟแต่จะแว นึกอยู่ว่าบ้านเราเมื่อไหร่จะมีอย่างนี้นะ
อืม ที่ฝรั่งเศส
อืมค่ะ
แล้วก็อืมวันหนึ่งบ้านเราคงมีบ้านเราคงมีพอมีขึ้นมานะดีใจมากๆเลย
ครับ
อยากได้อยากได้แล้วก็
อืม ค่ะ
อยากให้อาจารย์วิโรจน์ตั้งกองทุนตั้งกองทุนบอกรัฐบาลอย่าท้อถอยนะ
ครับ
ประชาชนเชียร์อยู่เชียร์อยู่
ขอบคุณครับ
สู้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 ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ค่ะ ค่ะ
ตบหน้าศาลรัฐธรรมนูญสักทีนึงตั้ง
ครับผม
ค่ะ
กองทุน
ครับ
พอประชาชนยอมบริจาคเดี๋ยวจะไปบริจาคบริจาคเหมือนเรื่องข้าวนั่นแหละ
อ๋อคุณ
ครับ
พวกเราเนี่ยอยากได้ให้เขารู้ว่าประชาชนอยากได้
อ่ะคุณพัช
ครับ
ประชาชนอยากได้มากๆ
นีบริจาคหนึ่งคนละ
ครับผม
เลย พวกเรา
ค่ะ
ครับ
จะจะรวมเงินจะรวมเงินตั้งกองทุนแล้วดูสิพวกนั้นจะว่ายังไง
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
อืม
โอ้ขอบคุณมากครับ
อืมอืมอืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้นี่โทรมาแบบน้ำเสียงก็เหมือน
อืม จะร้องไห้ละ
<laughs> อยากได้อยากได้อยากได้
เข้าใจอยู่นะครับเข้าใจอยู่นะฮะก็ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่า
ค่ะ อาจารย์คะอ่ะช่วงสุดท้าย จะหมดเวลาแล้วค่ะ
รัฐบาลยังเรายังไม่หมดหวังนะครับถ้า
ค่ะ
การเลือกตั้งมันดำเนินต่อไปนะครับภายในเดือนพฤษภาหรือมิถุนายนได้รัฐบาลขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลก็ยังคงสามารถดำเนินการนี้ได้เอาละแต่ถ้าเพื่อเลี่ยงนะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นต่อการตีความของศาลรัฐธรรมนูญหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็กลับไปทำในงบประมาณปกติได้เอาละแต่ถ้า
เอาแล้วถ้าเราทำแบบระบบเดิมไม่ได้เหรอคะเรามียื่นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วฮะ ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าถือว่าคำวินิจฉัยนั้นเป็นเด็ดขาดนะครับและไม่สามารถที่รับผูกพันทุกองค์กรเพราะฉะนั้นก็กลับไปใช้ในระบบงบประมาณปกติเนี่ยนะฮะก็ไม่มีปัญหาเอาละ
ค่ะ ค่ะ อืม ซึ่งก็ต้องใช้เวลา
ใช้เวลามากขึ้นต้นทุนจะแพงขึ้นนะครับแต่ถือว่า
ค่ะ
เราก็จดจำไว้นะครับว่านี่คือสิ่งที่
กว่าจะพิจารณาจบ
เกิดจาก ผลกระทบของคนเก้าคนนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตัดสินใจไปด้วยเหตุผลที่ฟังขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือเกิดมาจากอคติล้วนๆเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่า สองเรื่องเนี่ยถ้าถ้ามันจะทำไปได้นะครับเขาเองก็ต้องมีส่วนรับรู้ด้วยว่า ถ้ามันราคาต้นทุนแพงขึ้นระยะเวลานานขึ้นเขาต้องรับผิดชอบ
อาจารย์ครับคุณแมวอีกหนึ่งสายไหมคะจะหมดเวลาแล้วคุณแมวคะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นยังไงคะจะหมดเวลาแล้วอ้าวพูดเลย
เอาจะหมดเวลาแล้วค่ะบอกเสียใจมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เสียใจมากกับศาลรัฐธรรมนูญนะคะทุกสิ่ง
ค่ะ
ครับผม
ทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่ไม่ทราบจะแก้ยังไงแล้วให้เขารู้ตัวของเขาเองค่ะให้กฎแห่งกรรมไปเลยค่ะ
เออ ก็
ค่ะ
ในเบื้องต้นประชาชนก็ต้องแสดง
ค่ะ
ใช
พลังฮะว่าเรายังคงอยากได้แล้วก็
่
อยากได้อยู่แล้วค่ะฝันเอาไว้ค่ะ
ครับผม นะฮะอยากได้อยากได้แบบโปร่งใสด้วยนะครับถ้าทำ
ค่ะ อืม
ค่ะ
นอกระบบงบประมาณซึ่งมีความยืดหยุ่นมากไม่ได้ก็ทำในโครงการปกติเป็นงบประมาณปกติไปครับผม
ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะได้ล่ะคะอาจารย์
โอ้โห
ก็ ก็ช้าลงหน่อยแต่ว่าอย่างน้อยก็ก็ได้ฮะ
ค่ะ
อ๋อมีความหวังใช่ไหมคะ
ยังมีความหวังค่ะยังไม่หมด
มีความหวังครับ
โอเคค่ะโอเค
หวังค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอขอให้สำเร็จนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณแมวคะต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าตอนนี้ยังมีความหวังนะคะที่อาจารย์วิโรจน์บอกค่ะก็คือแค่ว่าระบบเดิมเนี่ยไม่ได้แล้วตอนนี้ศาลตัดสินแล้วเป็นอันสิ้นสุดแล้วนะคะแต่ว่าระบบปกติยังได้อยู่ค่ะ
โอ้ ครับ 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 ก็คงก็หวังว่านะครับว่ารัฐบาลที่มาทำภายใต้ตัวระบบงบประมาณเนี่ยมันต้องมีคุณภาพแบบหนึ่งหรือว่ามีคุณ
ค่ะ
ภาพแบบหนึ่งคุณลักษณะแบบหนึ่งก็คือต้องเป็นรัฐบาลนั้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเมื่อมีภาพรวมมาวางไว้แล้วเนี่ยและแต่ละปีจะทำอะไรบ้างเนี่ยต้องมีการดูแลควบคุมอย่างใกล้ชิดและนโยบายต้องไม่เปลี่ยน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะทำให้โครงการนี้มันเสร็จออกมาให้ได้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าไม่ใช่เกิดสภาวะที่มีรัฐบาลนู้นรัฐบาลนี้เข้ามาแล้วกลัวว่าทำเสร็จแล้วจะเป็นผลงานคนอื่นแล้วไม่ทำนะฮะไม่ดูผลประโยชน์ของประชาชนไว้เป็นที่ตั้งเนี่ยอันนี้จะก่อให้เกิดผลเสียแก่ประชาชนโดยรวมอย่างมากครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหอาจารย์คะผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งนะคะวันนี้อาจารย์สรุปได้ดีมากคุณผู้ชมคะเสียดายนะคะวันนี้ค่ะต้องบอกว่าเวลานั้นหมดแล้วค่ะมีอีกหลายสายที่รอคุยกับพวกเราอยู่นะคะวันนี้ค่ะจะฝากการบ้านให้อาจารย์วิโรจน์นะคะไปศึกษานะคะว่าคำตัดสินเนี่ยที่บอกว่าไม่ได้เนี่ยเพราะอะไรนะคะ
ครับ
แล้วอาจารย์จะมาตอบสัปดาห์หน้านะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ตอบมันชัดเจนเลยสัปดาห์หน้าเราจะมาคุยถึงผลดีผลเสียความจำเป็นและถ้าสมมติเรามีจะได้อะไรถ้าเราไม่มีจะเกิดอะไรขึ้นรวมถึงนะคะฝากไปยังศาลด้วยแล้วกันค่ะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะการที่ท่านตัดสินแต่ละครั้งนั้นบางครั้งนะคะท่านลองมองมุมกลับนะคะลองมาถามประชาชนดูก่อนนะคะแล้วท่านตัดสินท่านจะรู้ถึงอกเขาเรียกว่ารู้สึกใจเขาใจเรา
สัปดาห์หน้าครับผม ครับ
บ้างนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์วิโรจน์อย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
คุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่โทรเข้ามาขอบพระคุณทุกสายทุกเบอร์ค่ะรวมถึงนะคะคุณผู้ชมที่รับชมเองใครยังไม่เคยโทรสัปดาห์หน้าลองโทรเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะหนึ่งเสียงของทุกท่านนั้นมีค่าค่ะและที่สำคัญค่ะรายการซักฟอกมหาไทยของเรานะคะจะเป็นกระบอกเสียงละค่ะในการสะท้อนไปยังรัฐบาลสะท้อนไปยังหน่วยงานต่างๆที่ตัดสินหรือว่าดำเนินการเรื่องของประชาชนเป็นที่ตั้งยังไงบ้างวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ